ชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัตโน ยาโมเลสักยานังนันทิวัตโน วิชโยโหหิตยาสุชยมังคะเลอป
ครับตอนนี้ขอยกมือไหว้ไปไม่สากันเด้อสาธุ สาธุ สาธุ นะครับตอนนี้นะครับพระเดชพระคุณหลวงปู่พระราชจินดานายกที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดลำปาง นะครับ ได้นำเอาจอฟ้าพยากาจักโจรขึ้นบนนะครับเนอะโดยเทพพยดาเทพบุตรเทวดาทั้งหลายขออนุโมทนา
ตังโส ติตังสุขโน โหโตจัสสุตังพระมจาริโยป
ครับโอกาสนี้ขอกราบนิมนต์พระเดชคุณหลวงปู่ กราบนิมนต์ คุณพงศธร เหลากิตติศักดิ์ แล้วก็คุณวัฒนาตลอดถึงคุณปฐมพงศ์ นะครับบุญสนธินะ วันนี้เราได้รับเมตตาจิตจากคุณพ่อพระท่านไพโรจน์ สุนทรได้มาเป็นประธานในพิธียกช่อฟ้า กับพระเดชคุณหลวงปู่พระ ครับหลังจากที่คุณธนสุวัฒน์ นะครับคุณสุรโยธินทรสุวัฒน์นะครับ ได้ผูกผ้าแพรเจ็ดสีแล้วก็มีคุณเพลินพิษนะครับวุฒิเลิศแล้วก็คุณชิดชมัยแก่นพระหงษ์นะครับ กำกับ สาธุ สาธุ ลำดับนี้เป็นการอัญเชิญนะครับ จ้อฟ้าโหระกา ขึ้นประดิษฐานอยู่บนหลังนะครับ ช่วยกระทรวงมหาดไทย ตลอดถึงนะครับ คุณหมอประกอบ บุษยพันธ์ คุณธีระเดช จันทร์ตระกูล หรือว่าต้นลำปาง
Tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso
สตุ มา เต ภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุ นิจจัง วุฑฒาปจายิ รัตนัตตยเต
ชะสา ทุกขโรคภยา เวรา โสกา สันตุ จุปัททวา อเนกา อันตราย โว เจ จะ ยสวา สตวัสสา จะ อายุ จะ ชีวสิทธิ ภวะ สทา โสตถี ภวันตุ เต ภวตุ สัพพมังคะลัง สัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ สทา โสตถี ภวันตุ เต ภวตุ สัพพมังคะลัง